นี่คือข่าวใหญ่ที่หลายคนรอคอย นายกรัฐมนตรีไทยเดินทางเยือนสิงคโปร์เพื่อกระชับความสัมพันธ์สองประเทศอย่างเป็นทางการ แต่ที่น่าสนใจและอาจเรียกได้ว่ามีความขัดแย้งอยู่บ้างคือการที่นายกปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับการปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชาทั้ง สิบแปด คนทำให้หลายคนสงสัยและอยากรู้ว่าเรื่องนี้ซ่อนอะไรอยู่ข้างใน มาเริ่มจากต้นเรื่องกันก่อนเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนายอนุทินชาญวีรกุลซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้นำทีมเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองมุ่งหน้าสู่สาธารณรัฐสิงคโปร์โดยได้รับเชิญจากนายลอเรนซ์หว่องนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เพื่อร่วมงานสำคัญต่างๆและผลักดันความร่วมมือในหลายด้านระหว่างไทยกับสิงคโปร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศนี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สองชาติได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นร่วมกับนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แต่พอถึงตอนที่นายกและคณะมาถึงสนามบินทหารในสิงคโปร์ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามถึงข่าวลือเกี่ยวกับการปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชา สิบแปด คน ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ที่น่าแปลกใจคือนายกไม่ได้ตอบคำถามตรงๆเลยเขาเพียงแต่ใช้นิ้วชี้ไปที่หน้าปัดนาฬิกาเพื่อบอกว่าถึงเวลาเดินทางแล้ว และนี่คือจุดที่หลายคนมองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงคำถามอย่างชาญฉลาด แต่ก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมถึงไม่ตอบสักคำ มันเกี่ยวข้องกับความลับทางการเมืองหรือเปล่า และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันเปิด ได้เผยให้เห็นถึงความซับซ้อนในการบริหารประเทศ เพราะการตัดสินใจเรื่องเชลยศึกอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่างมาก อย่างไรก็ตามมาหันมาดูภารกิจหลักของการเยือนนี้กันบ้างนายกและคณะมีกำหนดเข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการที่ประกอบด้วยพิธี วี พี Orchid Naming Ceremony ที่สิงคโปร์ Botanical ซึ่งเป็นการตั้งชื่อกล้วยไหมเพื่อเป็นเกียรติและตามด้วยพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการที่กระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์รวมถึงการหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์และพิธีแลกเปลี่ยนความตกลงที่ทั้งสองนายกรัฐมนตรีจะขึ้นมาทำหน้าที่เป็นสักขีพยานก่อนที่จะมีแถลงข่าวร่วมเพื่อสรุปสิ่งที่ได้หารือกัน ส่วนในช่วงบ่ายนายกจะได้เข้าเยี่ยมคารวะประธานาธิบดีสิงคโปร์และเข้าร่วมงาน Set Government Roadshow สองพันยี่สิบห้า ที่จะได้กล่าวปาฐกถาพิเศษเพื่อชักชวนนักลงทุนชั้นนำพร้อมทั้งพบปะกับชุมชนไทยแรงงานไทยและนักศึกษาไทยที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์เพื่อแสดงความห่วงใยและสนับสนุนชาวไทยในต่างแดนก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทยในช่วงค่ำของวันเดียวกัน โดยคาดว่าจะกลับถึงกองบินหกในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที และที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือการคาดการณ์ว่าจะมีการลงนามเอกสารความร่วมมือทั้งหมดสองฉบับเพื่อขยายขอบเขตความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจและสาธารณสุขซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศอย่างเป็นรูปธรรมอย่างแรกคือบันทึกความร่วมมือด้านการค้าข้าวระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลสิงคโปร์ Mock on Rice Trade ที่มุ่งเน้นการสนับสนุนความมั่นคงทางอาหารเพราะข้าวเป็นสินค้าสำคัญของไทยและการค้าในนี้จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายมีเสถียรภาพในเรื่องอาหารมากขึ้นตัวอย่างเช่นการแบ่งปันเทคโนโลยีการผลิตข้าวหรือการเปิดตลาดใหม่ๆที่จะทำให้เกิด ตรกรไทยมีโอกาสขายข้าวได้มากขึ้นและสิงคโปร์ก็ได้ประกันว่ามีแหล่งอาหารที่เชื่อถือได้ ส่วนฉบับที่สองคือบันทึกความเข้าใจระหว่างกรมการแพทย์ของไทยและสิงคโปร์ Health Services Amazon Healthcare Leadership in Urban Aging Care ที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนความรู้และพัฒนาการดูแลผู้สูงอายุในเมืองใหญ่ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในยุคที่ประชากรโลกกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิงคโปร์และไทยที่เมืองใหญ่เต็มไปด้วยผู้สูงวัยการแลกเปลี่ยนนี้จะช่วยให้ทั้งสองประเทศเรียนรู้จากกันเช่นการใช้เทคโนโลยีเพื่อดูแลสุขภาพผู้สูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพหรือการออกแบบบริการสุขภาพที่เหมาะสมกับ ชีวิตเมืองซึ่งสุดท้ายแล้วจะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพหรือการป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับวัยชรา ดังนั้นการเยือนครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพบปะแต่เป็นการลงมือทำจริงเพื่อความร่วมมือที่ยั่งยืนแต่มาถึงตรงนี้บางคนอาจสงสัยและเห็นต่างว่าการปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชา สิบแปด คนเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่มันอาจเป็นการเมืองที่ซับซ้อนเพื่อรักษาสัมพันธไมตรีแต่ก็มีคนโต้แย้งว่ามันอาจส่งผลเสียต่อความยุติธรรมและนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามแต่จริงๆแล้วมันเป็นประเด็นที่ควรพูดถึงเพราะมันกระทบถึงหลักการระหว่างประเทศและสิทธิมนุษยชนคุณคิดอย่างไรการตัดสินใจนี้ควรได้รับการสนับสนุนหรือไม่มันเป็นการแลกเปลี่ยนเอ เพื่อสันติภาพหรือเปล่าบอกความเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะครับอยากฟังมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกัน